จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ รถคันนี้อยู่ประมาณ 150,000 ถึง 160,000 ถ้าเครดิตดีๆ ดันได้ถึง 170,000 อาจจะดาวอยู่สักประมาณ 6-7 หมื่นนะครับ นี่ต้องเรียนกันตามตรงๆนะ แล้วก็ผ่อนอยู่เดือนละประมาณสัก 4,000 นะครับ 4 ปี แต่ถ้าเกิดใครที่มีกำลังซื้อสดได้ซื้อสดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ เช่นเดิมนะครับ ผมชื่อตองหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พารถตู้หัวจรวดนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นรถปี 2003 นะครับ เป็นเครื่องดีเซล 5L หัวจรวดหลังคาสูงนะครับ ขายในราคา 229,000 บาท นะครับ มาครับมานะครับ มาดูสีกันก่อน นะครับ สีก็จะเป็นออกสีเขียวๆนะครับคันนี้นะครับ สีเขียว นะเขียวหยกดูไฟหน้านะครับ ทั้งสองดวงนะครับ ดูใหม่ๆนะครับ ใหม่หมดนะครับ ไม่ว่าไฟหน้าไฟตัดหมอกนะครับ ดูใหม่ใหม่ทุกอย่างนะครับกันชนนะครับ ยังดูดีเป็นล้อแม็กนะครับ ได้ยางใหม่ๆนะครับ ยางปี 19 ซื้อไปใช้งานนะครับ ได้เลย ทีนี้มาเปิดประตูนะครับ ให้ดูเลยนะครับ เรื่องภายในดูนะครับ ตะเข็บดูเม็ดอาร์คดูต่างๆนะครับ แล้วก็พอเปิดประตูมานะครับ สิ่งที่ชอบนะครับ ดูนะครับ ตามทรงตามซอกนะครับ ไม่เคยแกะออกมานะครับสีสวยๆเนียนๆนะครับ ดูเบาะดูภายใน นะครับ เดิมๆของรถ 5L นะ เป็นเครื่อง 3,000 ดีเซลนะครับ ขึ้นเขาลงห้วยนะครับ สบายๆนะครับ วิ่งทางไกลก็ได้นะครับ เพราะว่ารถเครื่องยังโอเคอยู่นะครับ ไม่ต้องไปกลัวว่าเครื่องพังความร้อนจะขึ้นนะครับ เพราะกฤษฎากู๊ดคาร์เราเช็คให้อย่างดี เปิดมาปุ๊บนะครับ ของเดิมต้องเป็นอย่างนี้นะครับ พอเบาะลงนะครับ มันจะพับลงอัตโนมัตินะครับขึ้น นะครับ เห็นไหมครับ นั่งได้นะครับ เป็นเบาะนะครับ4แถว นะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นหุ้มหนังนะครับ แล้วก็มีช่องแอร์ออกทุกช่องแอร์บอกได้เลยนะครับ ว่าแอร์คันนี้พร้อมใช้งานมากจริงๆนะครับแอร์นี่หนาวเลยนะ เดิมทุกอย่างนะครับ สวยๆค่อนข้างจะดูแลดีนะครับสะอาดสะอ้าน อุปกรณ์ใช้งานได้หมดทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกระบบไฟนะครับ ระบบแอร์ระบบเครื่องเสียง เพลงดังฟังเพราะแอร์เย็นนะครับ คันนี้สบายๆเดินทางไกลได้ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ รถคันนี้อยู่ประมาณ 150,000 ถึง 160,000 ถ้าเครดิตดีๆ ดันได้ถึง 170,000 อาจจะดาวอยู่สักประมาณ 6-7 หมื่นนะครับ นี่ต้องเรียนกันตามตรงๆนะ แล้วก็ผ่อนอยู่เดือนละประมาณสัก 4,000 นะครับ 4 ปี แต่ถ้าเกิดใครที่มีกำลังซื้อสดได้ซื้อสดนะครับ ให้ดูเดี๋ยวเราไปต่อข้างหลังต่อ พอดูข้างหลังนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมีไว้เพื่ออะไรนะครับ เสาวิทยุ ไว้ต่อได้นะครับ รับเสาวิทยุนะ แล้วก็มีกันชนนะครับ ดูนะครับ แข็งแรง นะ ผมบอกได้เลยนะครับ ว่าแข็งแรงเพราะมันเป็นสแตนเลสรถปี 2003 นะครับ มาร์กอยู่ทุกเม็ดนะครับ ตะเข็บเดิมไม่มีไปกระแทกมาจากที่ไหน แล้วเหล็กนะครับ เมื่อก่อนหนาจริงๆ ไม่ใช่สีโป๊ะ หนาจริงๆนะแข็งแรงทนทานนะครับดูนะครับ และสวยงามมากนะครับดูนะครับยาวจนไปถึงข้างบนนะครับ ท่านลูกค้าที่น่ารักยาวไปถึงข้างบนนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับดูนะครับเห็นไหมครับใหม่มากนะครับกันชนสแตนเลสปลายท่อยังเป็นสแตนเลสนะครับตัวนี้แล้วสีของเขานะครับดูนะครับสีเขียวหยกนะครับยังสวยงาม นะครับยังสวยงามนะครับให้ดูข้างหน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นมือหมุนนะครับรุ่นนั้นนะครับมือหมุนดียังไงนะครับ1ความคงทน นะครับความคงทนของการขึ้นลงของกระจกนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับดูนะครับซอกตามซอกต่างๆนะครับตะคงตะเข็บ นะ สวยงามเหลือเกินเห็นไหมครับข้างหน้านะครับดูนะครับใสทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกกันชนหน้านะครับยังไม่เคยบุบยังไม่เคยไปกระแทกมาจากที่ไหนนะครับและได้รอบคันวันนี้นะครับผมต้องขอจากกันไปก่อน นะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่เจอกันทุกๆวันนะครับรถตู้สลับผลัดเปลี่ยนกันไปกับเจ้าแม่รถตู้วันนี้สวัสดีครับ
ปิดไลฟ์ครับ